นี่ครับร้านต.โต้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นแมคโคร HUINA Toy นะครับ 650 นะครับ number 650 ตัวนี้จะมีควันด้วยนะครับ วิธี ใส่น้ำนะครับ เพื่อให้เกิดควันนะ เราดึงจุกยางนี้ออกมานะครับ แล้วเราก็บีบเข้าไปในนี้นะ บีบเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดจุกยางนะ แบบนี้นะครับ ในกรณีที่ควันไม่ออกนะครับ ให้เราจับแมคโครแล้วก็หงายขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเขย่าเขย่านะครับ ให้น้ำมันลง นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็เปิดแล้วก็ลองปล่อยควันใหม่ก็จะได้เลยนะครับ นี่นะครับ ควันออกแล้วนะฮะ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดควันนะครับ ข้างล่างนี้นะ ข้างบนเปิดควันปล่อยควัน ข้างล่างจะปิดควันนะ สุดทาง โอเค